ครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดครับที่เชียงรายกับเชียงรายไลฟ์ครับก็อยู่ที่โรงแรมสุขนิรันดร์ครับ โรงแรมนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับหรือปี สองห้าศูนย์ห้า นะครับผมโอ้ซึ่งมีมานานมากๆแล้วตอนนี้ก็เอ่อหกสิบสอง ปีเข้าให้แล้วนะครับผมและยังมีกิมมิคพิเศษพิเศษสำหรับคุณ โอ้โหลูกค้าที่เข้ามาพักที่นี่ด้วยนะครับ จะได้มาเจอกับ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดามากๆนะ Royal Enfield กันเลยทีเดียว นะครับผม ใช่สวยมาก นะครับ ใช่คลาสสิกครับคลาสสิกคลาสสิกจริงๆ โอ้โห เป็นทะเบียนกรุงเทพ และด้านท้ายครับมีรูปนาฬิกาครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ด้วย นะครับผมโอเคพอปากหอมคอนะครับผมกับสุขนิรันดร์นะครับโอ้โหด้านนี้ นะ อันนี้เข้ามาทางด้านนี้บ้างครับ เข้ามาทางด้านนี้บ้าง เข้ามาในโซน ด้านในโอ้โห สวยๆ ดื่มดับไปกับสีน้ำเงินอันนี้เนี่ยโอ้โห <laughs> มีหินมีหิน มันเป็นร่องตรงกลางโอ้ยสวยมากครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีเป็ด อือหือ นะฝั่งนี้ม่วงเลยนะครับผม ใช่ครับ พอดีเป็นลูกค้าครับจะมีสิทธิพิเศษครับสามารถเอา กุญแจหรืออะไรเงี้ยครับแปะเข้าไปได้ อ่าเห็นไหมครับ เชื่อผมยังว่าได้ อ่าเริ่มที่ห้องแรกเลยครับเป็น ไลบรารี นะครับผมห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดครับแต่ว่ามีพี่หมีครับรับแขกก่อนเลยไม่รู้พี่หมีหรือน้องหมี นะ แต่เอาเป็นว่ารับแขกเลยนะครับผมผมมี อ่าเรือด้วยนะครับ <coughs> ใช่สวยมาก มีลายกระต่ายมีอะไรอย่างนี้นะห้องสมุด ของที่นี่ นะครับเป็นแบบแขกที่เข้ามาพักที่นี่ บอกได้เลยว่า จัดเต็มครับ ไม่ธรรมดา มีลูกโลกด้วย นะลูกโลกนะ อืม ใช่ โอ้โห จัดเต็มจัดหนัก นะครับโอ้มีรูปนี้ด้วย นะครับอือหือ แล้วก็มีแผนที่ โลกด้วยนะครับโอ้ไม่ธรรมดาหนังสือก็เยอะ นะครับเลือกได้มากมายหลายสิบเล่มเลยทีเดียว นะไม่รู้จะเลือกเล่มไหนกันก่อนเลยนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอ่ะทีนี้โซนออฟฟิศ อ่าโซนออฟฟิศนะครับ อันนี้ จะแบ่งเป็นห้องน้ำนะ ใช่ใช่มีหลายลักแขวงใช่ไหมยื่นยื่นมานิดนึง นี่เนี่ย ผู้หญิงอันเนี้ย นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นลาน ชาสีส้มๆโอ้โหสวยมากๆนะครับคมกริบเลยทีเดียว และนี่ก็จะเป็นห้องอ่าสุขแกลเลอรี่นะครับ โอเค เพราะว่ามีแบบโหแกลเลอรี่จริงๆอันนี้เป็นรูปของโรงแรมสุขนิรันดร์นะครับ ซึ่งแบบโหมีตั้งแต่เก่าก่อนเลยอย่างที่ผมบอกแล้วตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์ห้า อันนี้เป็นรูปอือหือ หอนาฬิกาเก่านะครับอันนี้เก่านะครับ ใช่ใช่ แล้วก็รูปโลก สวยมากๆอันนี้ด้านหน้านะครับทางเข้า สุขนิรันดร์ นะครับมีอะไรอีกไหมครับอันนี้ตรงนี้ ตอนนี้อันนี้บริเวณแบบไปเปิดอ่าอันนี้โอ้โหของล้อถีบโอ้โห ใช่ เยอะมากๆทางด้านนี้ก็หนักไปทางชาวเขา นะครับผมหลายชนเผ่าด้วยกัน นะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมาย นะครับรวมถึงหนังสือด้วยที่ที่นั่งซึ่งซึ่งก็ใกล้เคียงกับไลบรารีทรง จะไม่ดูไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ นะครับผมแล้วตรงนี้ครับ ไฟสีสวยๆ เหลืองๆเลยนะครับ ใช่ครับจริงๆเข้าได้สองช่องครับ คุณจะเดินเลนส้มก็ได้หรือเลนนี้ก็ได้ เนี่ยออกทางนี้ยังได้เลย เนี่ยไปได้เหมือนกันครับ ไปได้เหมือนกันครับ อาจจะมืดหน่อยเท่านั้นเอง นะแต่บอกได้เลยว่า อื้อหือเหมือนกับ อยู่อีกมิติหนึ่งเลยนะสวยมากๆนะ ใช่แต่ทางที่ดีมาเดินช่วงเช้าๆช่วงกลางวันดีกว่านะครับวันนี้มันค่อนข้างมืดแล้ว นะครับผมโอเคได้คร่าวๆประมาณนี้ครับกับโรงแรมสุขนิรันดร์ครับ